ใน EP นี้เราจะไปพิชิตดอยสันฟ้ากัน เราจะเปิดจุดเช็คอินใหม่ที่เมืองแปงครับ ที่นี่มีจุดกางเต็นท์ที่ว้าวมากๆ Viewfinder ลุยทุกทิศมิตรทั่วไทยครับ GS Trophy ซีซั่น2 EP ที่ 3 แล้วตาหยี
ครับมันเร็วขนาดนั้นเลยครับคุณภูริ
มันเร็วมากเลยตรงนี้คือเขาเรียกว่าน้ำพุร้อนบ้านเหมืองแร่
โอ้โห ครับ
คือมันปะทุขึ้นมาเองอยู่ข้างถนนเลย
ครับ
แล้วปรากฏว่ามันมีแผ่นดินไหวพ่อแผ่นดินไหวใหญ่มากแล้วอยู่ดีมันพุ่งขึ้นมาเลย
ครับผม โอ้โห
วันนี้เราจะมาเที่ยวเป็นหมู่บ้านแต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยเป็นเมืองเขาเรียกเมืองแปง
ครับ โอ้โห
มันจะอยู่ติดกับเมืองปาย
อือฮึ
ประมาณสัก20 กิโลล่องแม่น้ำปายมาจากเมืองปายเนี่ยจะมาโผล่ที่เมืองแปงใช้เวลาประมาณโป่งแง้นไปศพเหมือนอาทิตย์ที่แล้วจะล่องไหม
โอ้โห
พอเถอะเรามาถึงตรงนี้แล้วที่เนี่ยมีตลาดของฝากชุมชน
ครับ อ้าวต้อง
เมื่อเรามาเที่ยวแบบนี้พ่อวิสาหกิจชุมชนเนี่ยต้องช้อปปิ้งซื้อผลิตภัณฑ์ชุมชนกันหน่อย
อุดหนุนเขาหน่อย อ่าฮะ
เขาเรียกว่าเอารายได้มาให้กับชุมชน
โอเคเลย
ไปตาหยีเลี้ยง
กระเป๋าตังค์อยู่ไหนเนี่ยกระเป๋าตังค์อยู่ไหนเนี่ย ทีมงานออกก่อน
QR code ก็มี เป็นคนอย่างเงี้ย ของดีบ้านเรามีอะไรบ้างโชว์ให้ดูหน่อยกระเทียม
ใช่ค่ะเป็นกระเทียม
อันนี้เหรอจ๊ะกระเทียมโอ้โห
น้ำแร่อันนี้มัดไว้นานแล้วค่ะ
กระเทียมน้ำแร่นี่ของโชว์เหรอแล้วไหนของขายจ๊ะ
มีออเดอร์
ทำไม่ทัน เดี๋ยวนี้เขาสั่งออนไลน์ได้เพจอยู่ไหนจ๊ะเพจอยู่ไหนเพจอยู่ไหน
อ๋อ
ที่ป้ายเลยอะค่ะ
ที่ป้ายเลยของฝากชุมชนตำบลเมืองแปงครับกระเทียมสายน้ำแร่เก็บชนปีไม่มีฝ่อก็คือเก็บปุ๊บขายปั๊บ
ค่ะ
โอ้โหสุดยอดจริงๆเลยใน EP นี้เราจะไปพิชิตดอยสันฟ้ากันแต่ก่อนอื่นซื้อของแล้วไปตั้งแคมป์ริมน้ำปายกันก่อนครับ
คุณภูริ
เป็นยังไงตาหยี
คุณพาผมมาที่ไหนอีกแล้วครับเนี่ย
นี่มันสวยมากๆเลยคุณตาหยีผมจะบอกให้
โอ้โห
คุณเคยมาหรือเปล่าเมืองแปงเนี่ย
เมืองแปงเราจะเคยมาแต่ไม่เคยมาแถวนี้นะครับลูก
ใช่มันเราเคยมาถึงแถววัดพระบาทพอที่เนี่ยจะมีวัดพระบาทแล้วก็น้ำพุร้อนเมืองแปง
ครับ ใช่
ซึ่งตรงนั้นนะอยู่ไม่ไกลจากตรงนี้ตรงนี้เขาทำเป็นจุดกลางเต็นท์ใหม่
อ่าฮะ
ชื่อว่าอะไรนะสิงห์เดอทีคอ
ภาษากะเหรี่ยงแปลว่าบ้านน้ำชาครับ
เราต้องมีน้ำชากินไหม
ไม่มี
ไม่มีแล้วมึงตั้งชื่อบ้านน้ำชา
ตั้งจริง
ลูกสาวชื่อใบชา
อ๋อลูกสาวชื่อใบชา
โอเค
ลูกสาวของสิงห์เนี่ยสิงห์เป็นเจ้าของทำ ATV อยู่ที่ปายตรงจุดเนี้ยเป็นคุ้งน้ำพอดีพ่อแล้วเขาเพิ่งเปิดเป็นจุดกางเต็นท์แล้วเดี๋ยววันนี้เราจะแคมปิ้งกันตรงนี้นะครับแล้วเดี๋ยวสิงห์เขาจัดสรรทุกอย่างให้เรามีอาหาร
เยี่ยมเยี่ยม
เป็นวิถีท่องเที่ยวชุมชนเหมือนกันแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปขึ้นยอดดอยตาหยีจะไหวหรือเปล่าทางฝุ่นอีกแล้ว
ดอยไหนอีกเราลูก
ดอยสันฟ้า
มันต้องลองลูก
ต้องลองดูอ่ะงั้นเดี๋ยวเราแยกย้ายกันไปทำธุระส่วนตัวกันก่อนนะครับผมก็อยากจะชิลๆละแล้วก็ดูบรรยากาศก่อนว่าจะกางเต็นท์อะไรยังไงตรงไหน ไปครับเดี๋ยวผม set up บ้านให้พ่อด้วยดีกว่าวันนี้เราโชคดีมากครับมี น้องแม็กมาหาเราครับน้องแม็กมาเยี่ยมเราครับ น้องแม็ก Mini Yellow Van
เพิ่งมาจากลำปางเลยครับ
วันนี้เรามีอาหารกินแล้วครับพี่ต้น
เขาไม่ได้เอาอะไรมาเลยผมมีแต่ไข่ลวก
อ้าวชิบหายแล้วแม็ก
ไข่ลวกมาจากแจ้ซ้อน
หายแล้วมาจากไอ้ที่น้ำพุร้อนเมื่อกี้ด้วย
โหนี่มาแบบ
แต่ว่า
รถพังเลยเนี่ย
เทกระจาดพี่
เทกระจาดมาเลยเอาเทจัดรถก่อนแล้วเดี๋ยวว่าเป็นไรวันนี้มีอาหารกินไม่ต้องห่วง ไหนๆน้องแม็กก็จะมาเซอร์ไพรส์พวกเราแล้วเราก็ใช้งานน้องแม็กดีกว่า
ครับผม
อันนี้คือมันเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนคือเมืองแปงเมืองปายเนี่ยริมแม่น้ำปายเนี่ย
ครับ
เขาจะปลูกกระเทียมกันปีละ1ครั้งช่วงหน้าหนาวแล้วอันนี้เขาทำกระเทียมอบแห้งเอาไว้เอาเลยครับแม็กต้องจัดให้พี่แล้วเมนูอะไรดีวันนี้
ย่างเนย
เอาย่างเนยเลยเอาแบบว่าให้มันได้แบบชิมรสชาติกระเทียมไปเลยดีกว่า
จะได้รู้รสชาติกระเทียมจะชัดเลยว่าอร่อยไหมแค่ไหนเพราะมันเป็นกระเทียมสดๆที่เขา
เดี๋ยวหาหมูเหมืออะไรมาแก้มกับกระเทียมหน่อยนะ
อันนี้เดี๋ยวเราใส่กระเทียม
นี่เราผัดกระเทียมแล้วกระเทียมผัดเนยเหรอ
ใช่พี่ผัดกับเนยก่อนให้กระเทียมมันนุ่มๆครับพี่
นุ่มๆก่อนโอ้โหอันนี้เห็ดเอามาจากไหนนะฮะซื้อจากชาวบ้านที่ไหนมา
จากชาวบ้านตรงก่อนถึงเมืองแปงนี่แหละครับพี่
อ๋อก่อนถึงเมืองแปงนี่แหละเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนเหมือนกัน
ใช่ครับ
โอ้โห
เห็ดแชมปิยองครับพี่
แชมปิยอง
สดมาก
แล้วนี่น้ำอะไรฮะนี่น้ำอะไร
อันนี้มันจะเป็นน้ำพริกเผาต้มยำครับพี่
เผาต้มยำพ่อเอามาไหนอ่ะ มันมีกี่น้ำเนี่ย ต้องชิมนะต้องชิม
มีสองน้ำครับพี่
น้ำพ่อ
มีให้ลองครับทั้งสองอย่างก็คือมีผสมสองอย่างครับพี่แล้วก็แยกอย่างหนึ่งด้วย
เป็นไงตาหยี มีช้อนอีกสัก ปูดอยมา ใน EP นี้เนี่ยภารกิจของเราเนี่ยไม่ใช่แค่มาแคมป์ตรงนี้อย่างเดียวนะครับ เราจะต้องไปพิชิตดอยสันฟ้าให้ได้ เพราะว่ามันจะเป็นเส้นทางการขับขี่รถแบบ enduro ประมาณ 40 กิโล จะได้ลุยทางฝุ่นอีกแล้ว เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเขาบอกว่าวิวที่ดอยสันฟ้าเนี่ยสวยมากๆ แล้วเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ของเมืองแปง เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราไปลุยกันครับ หนาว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 ตื่นมาหมอกยังลงอยู่เลยครับ ดูสิฮะ ทิวหมอกยังเต็มไปหมดเลย เมื่อคืนนอนสบายมากนะครับ ที่ เดอทีคอเนี่ยมันอยู่ริมแม่น้ำปายเลย แล้วก็บรรยากาศดีครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปเปิดแหล่งท่องเที่ยวของเมืองแปงครับ มาทั้งทีแล้วเราต้องขึ้นไปให้สุดก่อน เขาบอกว่ามันมีดอยชื่อว่าดอยสันฟ้า มันจะคล้ายๆกับเขาช้างเผือก เดี๋ยวเราขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นไปแล้วก็ลุยไปตรงนั้น แต่ว่าแม็กอาจจะไปกับรถทีมงานพี่ได้ที่เป็นรถกระบะอะไร
ได้เลยครับ
พร้อมไหมพี่ต้น เมื่อคืนนะครับ ตั้งแต่2 ทุ่มนะครับ จนถึงประมาณตี 5นะครับคนไม่หยุดเรียกแม็กมาหาจากลำปาง ไม่คุยกับแม็กสักคำ
โยนบาปพี่กลางทางพี่เรียกแม็กก็ดิพี่เรียกแม็กก็ดิกลายเป็น
ผมไม่มีไลน์แม็กเอาไปวันนี้เดี๋ยววันนี้แม็กจะซ้อนท้ายพี่ต้นไป
เดี๋ยวพี่ซ้อนแม็กแทน
ไหนๆพี่จะเจ็บแล้วขอพี่เจ็บมันมีศักดิ์ศรีด้วย
ช่วงแรกของการขับขี่บนเส้นทางที่จะขึ้นสู่ดอยสันฟ้านะครับ เป็นทางปูนสลับกับทางลูกรัง ระยะทางประมาณ 20 กิโลเมตรครับ ผ่านป่าและก็พื้นที่ทำการเกษตรของชาวบ้านครับ
ตอนนี้เราสูงขึ้นมาระดับเดียวกับเมฆเลยครับ สูงมากครับ มองไปด้านไหนก็มีแต่เมฆไปหมดเลย นี่แบบตาหยีบอกว่ามันง่ายอ่ะ
มันไม่ใช่ง่ายลูกคือถนนไม่เคยมาทีนี้ก็ต้องขี่ระวังนิดนึงอะครับก็แค่นั้นเอง
ตาหยีบอกว่ามันไม่ช่วยคุณกั๊บมันผ่านมาแล้วนี่มันธรรมดา
โอ้ยอย่างนี้ธรรมดาลูกอย่างนี้ธรรมดาอย่างนี้ดีกว่าจับเยอะ ก็อย่าเพิ่งพูดเร็วไป
สนุกมากเลย คือเส้นทางมาเนี่ยจากเมืองแปงขึ้นไปดอยสันฟ้าเนี่ยมันก็จะลัดเลาะตามภูเขาขึ้นไปอ่ะเป็นทางภูเขาที่ชาวบ้านเขาใช้มันใหญ่นะครับเป็นทางเอนดูโรแต่ว่าใหญ่เรียบไม่ได้แบบปีนหรืออะไรมาก แล้วก็มันจะคล้ายๆกับเส้นที่เราวิ่งจากเมืองปายเนี่ยไปเวียงแหงมันจะคล้ายๆกันนะครับเป็นถนนกว้างๆแล้วก็มีการบดอัดอยู่เรื่อยๆอาจจะมีหินลอยบ้างอะไรบ้างก็ได้ฝึกทักษะดีแล้วก็ happy กับยางมากที่ตัดสินใจถูกเปลี่ยนใส่ยางมิชลิน Anakee Wild มานะฮะมันเหมาะสำหรับ enduro เลยอะเพราะว่าบั้งมันใหญ่นะครับแต่ว่ามันก็วิ่งทางเรียบพอได้นะแต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบพับเร็วออกโค้งเร็วมากเดี๋ยวจะขึ้นให้ว่าสั่งซื้อที่ไหนเพราะว่าเป็นรุ่นน้องเขาเปิดร้านขายยางอยู่นะครับที่ทุ่งสงที่ชื่อว่าโกศลกรุ๊ปเขาเป็นตัวแทนมิชลินอยู่ของมอเตอร์ไซค์เป็นยางที่ใช้ขี่แบบลุยๆได้ดีนะเพราะว่าตัว 1250 TS เนี่ยยางติดรถที่เขาให้มาเนี่ยก็เป็นมิชลินเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นตัว 80-20 อันนั้นคือทางถนนดำ 80 ทางออฟโรด 20 นะครับอันนั้นจะพับได้เหมือนรถสปอร์ตเลยนี่ครับตาหยี
ครับผม
สบายใช่ไหม
โอเคครับถนนกว้างดีครับคุณภูริ
แค่ว่าฝุ่นเนี่ย กินฝุ่นอีกแล้วนะ
กินฝุ่นอีกแล้ว
ไปกินฝุ่นใครมาเนี่ย
พี่ชายครับ
เฮียเห็นเนี่ยก็ร้องไห้เลย
โอ้ยผมก็คืออยาก
เขาต้องเบิ้ลเบิ้ลใช่ไหมที่พ่อสงสัยต้องเบิ้ลเบิ้ลขับเร็วๆข้างหน้าพ่อใช่ไหม
เดี๋ยว ผมจะไปเบิ้ลเบิ้ลใส่หน้าพวกคุณ
ไม่
พี่ก็เหมือนกันนะพี่
ฮะ
ดูผมดิ
มึงจะมาจี้ตูดกูทำไมอ่ะ
พี่ลีเขาเร่งไปแล้วพี่
วันนี้กูทะเลเลือดสุดอะ
พี่ลีเขาเร่งไปแล้ว
ฮะ
รีบข้างหน้ามีอะไรบางอย่าง
อะไรอะ
เรือสันฟ้า
ไม่รู้ตอนนี้เขาเลี้ยวไม่ได้เขารู้แค่นี้
เราไต่ระดับความสูงขึ้นมาเรื่อยๆก็จะเจอกับหมอกและความหนาวเย็นรวมถึงความท้าทายของเส้นทางที่เพิ่มขึ้นด้วยครับ
สูดหมอกให้เต็มปอดนะครับ เราจะไปที่ดอยสันฟ้าเนี่ยนะครับเขาบอกว่าเราต้องไปทางโรงเรียนบ้านแกงหอม เลี้ยวซ้ายไปแล้วก็เดี๋ยวไปแยกขวาอีกทีหนึ่ง ตรงนี้ถึงจุดแยกอีก3โลจากจุดแยกไปน่าจะอีก20โลนะครับ ก็ชิลๆดีครับคือเส้นทางไม่ได้ยากมากนะถ้าใครที่มีรถที่เป็น adventure แบบนี้แล้วก็มียางที่ดีหน่อยเนี่ยผมว่ามาได้รถชาวบ้านยังมาได้เลยรถเล็กๆนี่มาสะดวกอยู่แล้ว
เหนื่อยพี่ชาย
เอ้ย
แป๊บใช่เดี๋ยวผมช่วย
เดี๋ยวครับ
ตั้งขายังตั้งเลย
1 2 3
โอ้ยถีบมือโว้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ก็รอคันนี้ขึ้นมา
กูเจอดีกว่า
ทางขึ้นเขาชุดสุดท้ายของการขึ้นดอยสันฟ้านะครับจะเป็นทางลูกรังทั้งหมดครับและก็จะต้องไต่ระดับความสูงขึ้นไปเรื่อยๆครับที่ความสูงเกิน 1,500 เมตรเส้นทางในช่วงสุดท้ายเนี่ยต้องอาศัยความชำนาญพอสมควรเลยแหละครับ
ตอนนี้เป็นช่วงสุดท้ายของเราที่จะขึ้นไปถึงดอยสันฟ้าแล้ว ก็อีกประมาณไม่ถึงกิโลครับเป็นทางป่าแล้วตอนนี้เป็นทางป่าเลย ช่วงสุดท้ายเป็นทางป่าจริงๆ ให้พ่อจอดข้างหน้ามา
คุณพ่อไม่ยังไม่ได้จอดค่ะค่อยๆมาพี่ชายตามปู่
ไม่ให้เขาจอดตรงกระบะได้
อ๋อเหรอ
ใช่ ไม่อยากจะจอดอะ
นี่ไกลไหมพี่
โลหนึ่ง
แบบนี้
ได้ก็บอกว่าเป็นอย่างเงี้ย เราก็ต้องเดินต่อ โอ้โห โอ้โหเจอมาถึง ถึงแล้วครับในที่สุดเราก็ทำสำเร็จครับดอยสันฟ้าที่เห็นอยู่ข้างบนนั้น เดี๋ยวเราต้องเดินขึ้นไป นี่เดี๋ยวต้องเดินขึ้นไปครับอยู่บนนั้นแต่เราอาจจะไม่ได้ขึ้นไปถึงสันที่3นะเราอาจจะเอาแค่สันแรกนี่แหละจริงๆแล้วภารกิจของเราเนี่ยมันคือการที่เราได้เอารถให้เห็นสมรรถนะของ GS 1250 คันใหญ่ยักษ์คันนี้ว่ามันสามารถเข้ามาทาง Enduro แบบนี้ได้เหมือนกันถ้าเราได้ไปฝึกเรียนที่ Enduro Park ฝึก skill ให้รู้จักรถของเราเราก็ไม่เหนื่อยเราก็ให้รถมันพาเรามาได้เดี๋ยวไปดูกันว่าตาหยีก็เป็นผู้พิชิตเนี่ยตบมือให้ตาหยีหน่อย ตบมือให้ตาหยีหน่อยตบมือให้พี่ต้นหน่อย ตบมือให้พี่ต้นหน่อยรถอยู่ไหน
ข้างล่าง
ฮะ
ยางกูข้างหลังมีดอกอยู่แค่นี้
โทษยางโทษยาง
โทษยาง
เดี๋ยวแลกขาลง
ได้
เดี๋ยวแลกขาลง
ทุกเช้าทุกเย็นบนน้ำท่านฉันเสร็จแล้วในเม็ดข้าวเม็ดน้ำนี่เป็นแต่มนต์คาถาปลอดภัยหมดแล้ว ปลอดภัยหมดเลย พุทธคนธรรมคนสังฆคนคุ้มครองปลอดภัย
ไม่ได้ออกแรงอะไรเลยพวกพี่สู้กับรถมา
พี่
มันเป็นหน้าที่แม็ก
ผม
ที่ต้องไปเก็บภาพบนนั้นมาให้พวกพี่ดู
อ๋อเป็นหน้าที่แม็กต้องเดินขึ้นไปเองคนเดียวใช่ไหมพี่
ใช่ต้องมาขึ้นไป
ต้องเดินครบ3ม่อนเลยครับเนี่ย
เดี๋ยวฝากเปมขึ้นไป
เขามีกี่ม่อนครับพี่สิงห์
มี 3ม่อนครับ
โอ้โห สวยนะ ทางนี้สวยมาก ที่นี่คือมันจะมี3ม่อนครับดอยสันฟ้าเนี่ยจะมี3โหนกนะครับเราอยู่โหนกแรกซึ่งรถเนี่ยขึ้นมาถึงเกือบจะตีนโหนกแล้วแหละแล้วมีโหนกที่2โหนกที่3มันจะต้องลงขึ้นลงขึ้นคือถ้ามีโอกาสครั้งต่อไปถ้าเตรียมตัวมาแคมป์วันนี้ผมจะเดินขึ้นไปข้างบน
วันไหนบอกล่วงหน้า
จะได้เผื่อเวลามา
ติดธุระ
จริงๆตรงนี้มันอยู่ในอำเภอปายอยู่พ่อดอยสันฟ้าเนี่ยแต่ถ้าข้ามไปทางนั้นเนี่ยมันเป็นอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนแล้วอันนั้นห้วยปูเลยห้วยปูลิงอะไรแถวนี้แหละแล้วก็จะเป็นโหนกที่เวลาเราเข้าแม่ฮ่องสอนเราจะเห็นภูเขาสวยๆเป็นอยู่ทางขวาแล้วก็ลงไปเป็นแม่ฮ่องสอนจริงๆทางตรงนี้มันก็มีทางเอนดูโรที่ทะลุไปแม่ฮ่องสอนได้ดอยแม่อูคอก็ทะลุออกได้ใช่คือจริงๆตรงนี้มันก็เป็นจุดที่มัน
ครับ
unseen พ่อเพราะว่ามันเห็น360องศา
ครับผม
EP นี้สนุกมากๆเพราะว่าเราได้มาพิชิตดอยสันฟ้าได้สำเร็จนะครับตอนนี้เขาเริ่มที่จะทำแหล่งท่องเที่ยวอย่างน้องสิงห์เนี่ยเขาก็ทำลานกลางเต็นท์เดอทีคอให้เรานะ
ที่เราไปนอนเมื่อคืน
ที่เราไปนอนเมื่อคืน
เย็นสบายมาก
แล้วก็มีเส้นทางท่องเที่ยวขึ้นมาตรงนี้ด้วยใช่
แต่จริงๆแล้วภารกิจของเราในครั้งนี้นี่ไม่ใช่อะไรเลยภารกิจของเราคือหลอกแม็กมา แค่นั้นแล้วเราก็ทำสำเร็จ
ภารกิจของเราสุดท้ายที่เราจะเก็บภาพให้ดูคือพี่ต้นจะขี่ BMW GS 1200 ลงไปถึงที่พัก
คุณจะไม่ได้เห็นมันนี่ยืนธรรมดาขาไม่สั่น เหนื่อยจัดอ่ะ
เอาล่ะ EP นี้จบตรงนี้ครับต้องขอขอบคุณนะครับ BMW Motorrad ครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณครับ
โทรเทคครับ
นี
ที่จัดอุป่กรณ์ในการ safety ให้คุณตาได้ขึ้นมาบนนี้อย่างปลอดภัย
และที่สำคัญนะครับก็ต้องขอบคุณที่พักของเราด้วยนะจากคุณสิงห์นะครับ
ครับ
เดอทีคอนะฮะ
yeah
อยู่ที่เมืองแปงใครที่สนใจอยากจะมาพักมาตั้งแคมป์แล้วขึ้นมาบนนี้ก็ติดต่อได้เลยเดี๋ยวจะขึ้นรายละเอียดให้นะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
adventure ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวแม่งอยู่กับเราดิเฮ้ยจะหนีเหรอ